ฮะเกิดอะไรขึ้นกับร้านก๋วยเตี๋ยวกูเนี่ย เท่าแก ผมพลาดเองอะเฮ้ย ทำใจดีๆไว้ ฮะ เฮ้ย
เย้
โอ้เย่
เย้ไปเลยนะครับลูกพี่โอ้
เย้ โอ้ย
ยในที่สุดขากันได้
สุดเฟี้ยวครับก็เจียละ
เฮ้ยใครวะ
โฮลี่คิงนั่นของกูเว้ย
มึงนี่เอง
คืนของกูมาซะ
กลับบ้านไปขายเตี๋ยวเถอะลุงเฮ้ยพาลุงแกกลับบ้านดิ
อ๋อได้ครับมาลุงเอาเฮ้ย
เฮ้ยลุงแกมีฮาคิกระทะมันดำอยู่แล้วอ๋อเหรอ
ขามันเดี๋ยวนี้
ฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่คนขายก๋วยเตี๋ยว
แหมช่วยออมมือให้ลุงหน่อยนะจ๊ะ เฮ้ย
ว้ายโอ้
นี่นะ โฮริคิง
เออ โอ้ย
เฮ้ยนี่นะ
โอ้ยเนี่ย
โฮริคิงดาวกระจาย
ขอเวลานอกนะ
มาดิมา
มาเลย โอ้เดี๋ยว
ว้าจ้า
เดี๋ยวเฮ้ยเอา
มึงมีตัว ย่าไรเดอร์คิกเท่ไหมน้อง
โอ้ย
นี่นะนี่
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้หา
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ มานี่แล้วตัวหนึ่ง
โอ้ยเอาจริงดิ อย่า
เฮ้ย เฮ้ย
เอาโฮลิคิงแกมานี่
อ๋ออยากได้เหรอเอาไปดิ
เฮ้ยโอ้โห คาถาเพลิงโอลิมปัส
อะไรมึงปัญญาอ่อน
กระตุกคากิซึ เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยว
มาตายเอ้ย
ฮะ ไม่ดีกว่า
โอ้
นี่
ย
เสียดายที่ข้าเอาพวกเจ้ามาเลี้ยงจริงๆ
เย้ยอย่าทำหนูเลยเดี๋ยวก่อน
จะไปไหนไอเด็กมือวานซื้ออะไร
ผมใส่ไม่ได้ออฟตันโอ้ย
นี่ออฟตันจะช่วยมึงได้เหรอ ว้ายดาวกระจายโฮลิคิง
ว้าวโอ้
ก็ไม่เท่าไรนี่วะ
เฮ้ย
เฮ้ย ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆแล้วจะส่งเจ้าไปลงนรกยาบัดเดี๋ยวนี้ไม่อะล่วงหน้าไปก่อนเลยอะไรนะโอ้ยควายเนี่ยยุคไหนแล้วเนี่ยของฉัน <laughs> ได้สมบัติของตระกูลกลับมาแล้วโอ้ยโล่งใจ เก็บกวาดให้เรียบร้อย ฮ่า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 ทำดีมาก ให้เสียงภาษาไทยโดย hell sector mic Tv ขอบพระคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ